วันนี้เราพาทุกคนมาเดินตลาดโต้รุ่งหัวหิน มีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งของกินค่ะทุกคนทุเรียนแพ็คละหนึ่งร้อยบาท
อ่า ดูหุยกรอบนอกนุ่มในไหมเอาลองซิมเบิร์
อืม
หุยหุย นี่ครับอันนี้เป็นทาโกยากิ
ทาโกยากิปลาหมึกค่ะดู
เจ้าแรกในหัวหินแล้วก็โรยอืม
หมึกทาโกะ อันนี้หมึกสายค่ะทุกคน
เดี๋ยวมาลองชิมดู
นี่
อืม
อืม
ปลาเสือดาว
เขาสิใส่เสือดาว เขาบ่คือเอดีนา
เอ็นนะ
เอาเขาสิเป็นเสือเขาสิเป็นล่าเหยื่อ
ใครมาเที่ยวหัวหินนะห้ามพลาดเลยเปิดทุกวันนะครับห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
ไทยแลนด์ฟินว้าว
อันนี้ยังอุ้ยดึง
ปลาหมึกทอด
ดึงไอ้ดาวเกือบว่าท่านเลยวะเนี่ย
เท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อุ้ยนั่นไงเอดีน่าก็น่ากิน
เอาแบบไหน
เท่าไหร่นะคะ
อ๋อเป็นร้านเดียวกันเหรอ อ๋อดาวนี่มาดูอันนี้ดาวเขาทำสดๆนี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
หนึ่งร้อย อุ้ย ทาโกยากิปลาหมึกปลาหมึกล้นๆเล้ย
ทาโกยากิ โอ
ขายยังไงคะ
เจ้าแรกในหัวหินเลยเหรอ
สี่ตัวหนึ่งร้อยเอนี่นะเอาแบบนี้เอาแบบนั้น
เฮ้ยเอาผสมก็ได้นะเดี๋ยวเราอยากลองกินตัวนี้ด้วย
เอาอันนี้หนึ่งร้อย
เดี๋ยว
อันนี้
ตัวอยากกินอย่าง
ค่ะ
กินเรา
อยากกินมากมึง
มันลาปาก
โอ้มันหลับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ มันหลับ
น้ำลายแตกว่ะ
ลูกสาว
เฮ้ยโอ้นี่ไงมาแล้ว โอ้โอ้กินบะเศร้าเลยทีนะ
อืม แซ่บแห้งลุง
มากบ่ ถึกใจบ่วะนี่
อืมหมึกนุ่มมากเลยค่ะลุงลองปะ
ใส่
ไอ้ลุงให้ไอ้ลุงป้อนไอ้ลุงเนี่ยอะ ปลาหมึกเขานุ่มมาก
อืม
อร่อยมากอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
ว้าสิเบิร์ดเหรออ๋อหมึกปลอดฟอร์มาลีนเหรอคะโอ้ย
อืม
ใช่อ่ะ
สดวันต่อวัน
แซ่บแซ่บปะ
เนี่ย
อืมเอาเดินหนวดเอาเดิน
นี่เว้ย <laughs> หนวดเพื่อจองหนวดเพื่อจองเออหนวดเพื่อจอง
เอากับแบ่งกันตัวนอก
แบงแบงเอ่ยดาวน้ำตี
เขากินหนวดอีกตัวหนึ่งเขาไม่ได้กินหนวดหลายดอก
แย่งกันกินหนวดแล้วเด้อวะนี่
ไปไหน
<laughs>
ไปมาหัวหินมามาลองห้านนี่เลย
เออแซ่บ
เออแซ่บร้านยังนี่ร้านยังยำมี่หมึกทอด
ยัมมี่
โอ้กินห่านมันหมดเลย
กินยังกับเป็นตาแซ่บเนาะ
กิน
ไปอ่ะ
แซ่บ
โอ้แซ่บเนาะ
<laughs> นี่ครับสองคนมายืนจงอยู่หน้าร้านเลยโอ้ดูตัวนี้
อันนี้เป็นหมึกปลอดฟอร์มาลีนนะคะนี่
นี่ให้ดู หมึกสายหมึกสายอืม
อืม แซ่บแห้งหมึกเด้งมากนุ่มมาก
นี่ครับร้านเป็นแบบนี้นะเนี่ยอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะเนี่ยยาวไปถึงโน่นเลย
อืม
ใครมาเที่ยวหัวหินนะกินให้เบิร์ดเลยจะไม่ต้องถือ
โอ้แซ่บ
ยืนกินหน้าร้านเลย
ขอซิมหน่อยเด้อ
นี่ปลาหมึกของเธอ
อุ้ย
เบิ่งเพิ่นเอาเพิ่นของเพิ่นไว้เพิ่นเอาให้เฮา
นี่นี่เขาไอ้ดาวเหรอ นี่เขาเอดีน่า
ปลาหักเอ้ยดาวแห้งเนาะ
เออนี่ปอดปอดไอ้ดาวเนี่ยเออตัวหน่อยๆนี่
เธอกระเสกให้มันโตใหญ่ๆแน่
เออ
ป้าให้โตบักใหญ่นึงจะแม่นหักเอื้อยเนาะ
นี่
อุ้ย
ตัวตัวไหนแล้วเอา
เออ
ตักกินเองน้ำใหญ่อร่อย
ตะกี้เด็ก โอ้ดูตัวนี้
เฮาบ่กินเฮาใส่ผัวเฮากินเฮาหักผัวเฮาอ่ะลุง
เอาให้เฮ้าบ่
เออ
ตัวมินิมาสิลองซิมเบิ้ง อืมหมึกนุ่มมากกรอบมาก
โอ้ยตัวสุดท้ายของเฮาตัวนี้ ให้เอดาบอกอุ้ยขึ้นหนาหักแถอิ่มบ่นอคือจังไงแม่นอิ่มแล้วบ่จังไห้กินนี่เหรอ
บ่อยากจะไปกินของอื่น
อ๋อ
ว้า กลัวอิ่มแล้วกลัวมากินอย่างอื่นไม่ได้
เออโอ้ยว่าแต่หักเฮา ย่านอิ่มแล้วกินอันอื่นบ่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรวันนี้เรามากินโดยเฉพาะเลย
อื
อืมช่ำๆ
ม แต่แม่งเราเนี่ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไปดูนี่ต่อนี่นี่
อันนี้คืออหย่างเขาเอิญอหย่างนี่ทาโกะปลาหมึก
ทาโกยากิครับ
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ทาโกะแท้ๆต้องเป็นหมึกนะ
ใช่
เออ อันนี้ขายยังไงนะพี่ เส้นละร้อย เส้นละร้อย ครับสี่ตัวครับอ๋อ
สี่ตัวเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
อ๋อสี่ตัวหนึ่งร้อยบาท
เจ้าแรกในหัวหินนะคะนี่ร้านนัดซังทาโกะค่ะ
อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะพี่
นี่เฮาซื้อแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาเบิง
อ่า อ๋อนี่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 
โอ้ยหมึกล้นๆเลยอ่ะเฮาบ่ต้องไปกินหอดญี่ปุ่นค่ะเฮามาอยู่หัวหินเฮาก็ได้กินทาโกะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้อืมแล้วก็โรย ปื๊ด นี่อ่า
พี่เขาให้ขอบคุณค่ะก่อน
อุ้ยขอบ ขอบคุณแบบพี่ใหม่นะขอบคุณแบบพี่ใหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้สดๆเลยนะทาโกะของแท้ครับ
ของแท้ครับ
ของแท้ต้องเป็นปลาหมึกนะทาโกะนะ
ใช่ครับ
เออ
คุณมันคือบ่คืนล่ะ
สี่ตัวร้อยสี่ตัวร้อยเอาช้อนเลยพี่ก็ให้ช้อนเลย
เออ หนูว่าถนัดหนูเกือบใส่มือยุมเลยนะวันหนึ่งประทับใจแฮง
โอ
อุ้ย้
ดูทาโกะทาโกะ
พี่ อุ้ย
หมึกเป็นตัวเลยอะนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้เขาทำสดๆเลยนะอันนี้เขาเรียกหมึกอะไรนะพี่
หมึกสาย
หมึกสายใช่ไหมหมึกสาย
มามาค่ะทุกคนอันนี้หมึกทาโกะ
อืม
อืม
อุ้ยกระโดดดงเลยอ่ะอันนี้ยังได้ห้อนบ่ แซ่บบ่
อืมอืมสิบ
สิบเลยบ่เฮ้ยเจ้าแรกในหัวหินอันนี้พี่เปิดทุกวันไหมพี่
อืม
ทุกวันเลยครับพี่
มันมีวันหยุดไหมตลาดเนี้ย
ไม่มีเลย
อ๋อตลาดโต้รุ่งหัวหินเขาเปิดทุกวันนะ
คุยลุงอร่อยมาก
<laughs> ไหนมาลองชิมหน่อยมาลองชิมหน่อย
คุย
อืม
อืมแซ่บอีหลี
เออนี่ครับร้านอะไรนัดซังทาโกะอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน
นี่อันนี้ก็เป็น
คนโมได้ขายอันนี้
ขาย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ขายนะ
ลองถามมันอ่านอ่านขายบ้าง
เขาเขาขาย
<laughs> ไม่ขาย
จบ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะผู้ใดมาตลาดโต้รุ่งใครมาตลาดโต้รุ่งลองมากินได้นะคะทุกคน
อืม อืม
ร้านนี้อร่อยจริงๆนี่หยังโอ๊ยทุเรียนมากินดอก
ไปใส่ไปใส่ <laughs> ร้อยหนึ่งเหรอ
ร้อยร้อยเดียว
มาเจอทุเรียน
มีร้อยหนึ่งก็กินทุเรียนได้ตัวนี้
มีเงินจากบาท
นึกว่าเอามานะ
<laughs>
เอาเป่ายิงชุบสนาสิให้กินทุเรียน
เอามาช่วยเดน่าหน่อยนะ
ถ้าทัศนะเขาสิซื้อทุเรียนให้
เอา
ก็ว่าก็ว่า
เธอลองเพลงให้เราฟังก่อนเพลงหนึ่ง
อ่าเอาเอาเพลงหนึ่งกัน
เออ
ได้กินทุเรียนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะ เจ็ดแปดโยห้าหกเจ็ดแปดโย
ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดโย
เจ็ดแปด
นี่
แปด
เออ
เอา ไปจบแล้วไป
ไป
อ้าวจอมพลังว่าสี
อ่าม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 า
รอรอขายอยู่ค่ะ
อ่า
แพ็คละเท่าไหร่
พี่ก็รอขายอยู่
ทุกคนอันนี้คือทุเรียนแพ็คละหนึ่งร้อยบาทอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน
นี่เอดิน่าอยากลองเบิง
อุ้ยนี่เด็ดร้อยนึงนี่เด็ดสองอันนี่นี่นี่มันนิ่มบ่ อันนี้นิ่มค่ะ เขาต้องเล่นเกมเอาก่อนเลย
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ดิดิ
เฮ้ย
แล้วเหลือเป็นอันนี้คะ
อุ้ยหอมมากเลยอะ
เอาอันไหนดี ทุกคนช่วยเลือกหน่อยหนึ่งหรือสอง
เอดิน่าลองดมมึงมักกินได้
มากินไหน
อุ้ยตัวนี้
ตัวนี้บอกโอเคตัวนี้ตัวนี้
ว่า อุ้ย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 ความเห็นเดียวกับไอ้ดาวเลยดีใจว่าได้กินทุเรียน
ขอบคุณค่ะก่อน
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ ใส่ก็ได้
กินเลย
กินบางนี้เลยเอานี่อ่ะฟูละเครื่องอือหือเอาอันนั้นเดี๋ยวให้หน้าเลือกเอาไหน
มอท่านรับตาเลือกก่อนเอา
รับตาเลือก
อีกแล้วนะ
อีกแล้ว
สายหรือขวาจิ้มเอาเลยเอาเอามือยกกินเอาเลย
อุ้ย อ่า
ปอเธอมือตาหน่อยเบิ่งบ่นี่
บอ
เอาลองชิมเบิ้ง
อืม
อุ้ยอุ้ย
เป็นจังไหน
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ให้ดูเนื้อ อือหือดูหุ้ยกรอบนอกนุ่มในไหม
เออกรอบนอกนุ่มใน
แซ่บปะ แซ่บ นี่
อืม
หืม หืม แซ่บอีหลีตัวนั้นเนาะ
มาแล้ว ทุเรียน lover ทั้งคู่มาเจอกัน
โอ้ย หอมชื่นใจแห้ง
ให้จักคะแนน
เต็มร้อยอะ
เต็มร้อยเลยโอ้เอ
เต็มร้อยเลย อุ้ยสันสันสัน
อ โอ้ยของแซ่บ อือหือ
โอ้ย โอ้ยกับภารกิจคอมพีแล้วเนาะไม่มาไทยอยากกินทุเรียนบัดเทื่อนี้
บรรยายความรู้สึกในเวงไหน
ตื่นเต้นแล้วก็แบบ
ตื่นเต้นแล้วก็แซ่บมาก
โอ้
คือน้องมาไทยบ่นอยากกินทุเรียนหลายวันมาก วันนี้ได้มากินแล้วร้อยหนึ่งก็ได้กินทุเรียนเลยเนาะเออ
เออนี่เขาแบ่งขายไม่แพงนะ
เออแพ็คละร้อย
เอาให้มันคุ้มไอ้ด้วยนะ
เอาให้มันคุ้มหลายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ complete วันนี้ เย้
นอนรับเลยนอนรับฟันดีแล้วเนาะคืนนี้ได้กินทุเรียน
อุ้ยแซ่บ
โอ้ยแซ่บ
เสียบ นี่ครับบรรยากาศในตลาดโต้รุ่งนะครับอยู่ที่อำเภอหัวหินนะครับ นี่สุดนั่นน่ะ นี่มาเจออีกแล้ว
เสือดาว
ถ้าสิเป็นเสือดาวเลยวะ
แมนอุ้ยนี่เด็กเซตสามอันลูก
สามสามอะไรนี่เหรอ
เออ
มันเป็นชุด
ชุดผูกเอวน่ะ
เหรอ
เออ
โอ้ยทำไมเราเดินมาเมื่อกี้ไม่เจอ
อยากได้
อันนี้มาโดนชุดว่ายน้ำแล้ว
เฮ้ยสวยไหมไอ้นี่นะสวยสินี่
เท่าไหร่นะอันนี้
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาทนี่มีลายสวยๆเต็มเลยอ่านี่ครับร้านแรกหาแบบใดมากแบบใด
ทุกคน
เอาสีอะไรดี
ช่วยเลือกหน่อยสีแดงกดหนึ่ง สีส้มอิดกดสองสีใดเหมาะกับดาว
เอาสีใด
สีเขียว
เขียวว่าท่านมี
เขียวก็มีแล้วแต่ก็มีอีกสุดมันสิเป็นยังล่ะ
โอ้ย แล้วแต่ถ้าเหลือเอาเลย
เอนาสีนี้บ่สีแดงเขาก็เบยดาว
สีนี่แหละเธอมักลาทาลิฟินเวอร์สีส้ม
อ๋อโอเคสีนี้เนาะสองร้อยแปดสิบลดได้ไหมคะสองห้าได้ไหม
<laughs>
เอาไปสองหกแล้วกัน
โอเคสองหกขอบคุณค่ะ
โดนไปหนึ่งชุด <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ โอ้โห เสื้อผ้าเยอะมากเลยนะใคร
อุ้ยจะไม่สุดหวายน้ำอีกแล้วนะ
<laughs> อยากได้แล้ว
อุ้ยสีนี้โคตรสวยเลยอ่ะ
อันนี้ก็สวยนะ
อุ้ย
เท่าไหร่พี่
อุ้ยสามร้อย
วิ <laughs> เอาเลยเอา
ยี่ เสื้ออะไรวะ
ใส่
นี่ เสื้อ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีตังค์นะ
<laughs> นี่ ไม่มีตังค์
ฉันไม่มีตังค์ เธอจ่ายให้ฉันหน่อยฉันซื้อทุเรียนให้เธอกิน
บ่มีที่ถงเลย
หน้าวันหลังแล้วนะ
วันหลังบ่ได้ดอกเพิ่นบ่มา
หน้าวันหลังนะ
เอาคนนี้ไว้ได้ไหมคะแลกกับชุด
<laughs>
เอาสีนี้ค่ะ
เฮ้ยงามอยู่เลยเดาเอาเลยนะตัวนี้แหละเท่าไหร่นะพี่
เอาสีนี้
อุ้ยไม่แพงนะใครว่าไม่แพงบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อย
อุ้ยเธอกับใส่สีนี้นี่เขากับเธอนี่สีแดงแรงฤทธิ์นี่
ไหน <laughs>
นี่แบบนี้ก็สวย
โอ้ย
สีนี้งามมอลูก
ชุดว่ายน้ำเยอะมากเลย
โอ้
ใครมาตลาดโต้รุ่งนะเนี่ยชุดว่ายน้ำเต็มเลย
มีสีเดียวแล้วคะแบบนี้
อันนี้หมดแล้วค่ะพี่จะเหลือสีเขียวสีเดียว
อ่า
โอ้ยเหลือสีเขียวสีเดียวซ้ำ มันแล้วมันจะเป็นของฉัน
เขียวเหนียวซับบ่
เขียวเหนียวซับเฮ้ยซื้อให้แน่
เอาเลยซื้อรถ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ตัวละสามร้อยทุกคนชุดว่ายน้ำตัวละสามร้อยเขาแบบเป็นแบบเซตนะที่เราได้อะมันเป็นแบบสามชิ้นเดินตลาดได้ชุดว่ายน้ำสองตัวผัวซื้อให้
อ่า
รักเขา ช็อต feel ฉันมากเลยช็อต feel ฉันมากเลยหนึ่งตัว สองตัว ผัวซื้อให้
นี่
อีอี
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หอมหม่าล่าดูทุกคน
เริ่มต้นไม้ละสิบบาทจับเท่าใดฉันจ่ายเท่านั้นภายในเวลาสามวิ
อ่า หนึ่งสองสาม
สามสองหนึ่งเบิดเวลาค่ะได้อันเดียว
<laughs>
เอาเบิดเวลาแล้ว
เวลามันหน่อยโพดว่ะเอออุ้ยปลาหมึกของมักเพิ่นเลยนี่นี่พี่เขาชมว่าสวยเป็นอย่างเครื่องง่าม
ใส่ลิปฟินเวอร์
นี่
เอ้ย พอใส่ลิปฟินเวอร์ค่ะ
<laughs>
อุ้ยอันนี้น่ากินมากหม่าล่าใช่ไหมคะ
หมูแล้วดูนี่มาล่ามาล่า บาร์บีคิวซอส no spicy เอ็น่ะเอาไปจากใหม่บางนึง
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว เอาก็สิลืมแล้วแท้
โอ้นี่ไงสุกแล้วสุกแล้ว
กินเบิร์ดบนอจากของนั่นขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วป่ะ
มีคนอยากกิน
ถือติล่ะกินให้มันงามๆเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ยานั่นเอ้ย
นี่ แซ่บปะ
แซ่บบ่แซ่บ
อืมไม่ดีพอ
อุ้ย
มีซีดพร้อม
เฮ้ย
หอมแห้งอ่ะ
เป็นไส้กรอกชีสเหรอ
ของเฮา
ของเฮา
นี่เขากินอันนี้เอ้ยโอแมน
อันของเมียสั่งของเมีย
นี่ของเขา
บอก
อืม
อืม แซ่บด้วยอ่ะอืมแซ่บ ถือในหอนมือ
เขาว่าเขาไปแสบอยู่เด้ไอ้ยังกับมาล่า
มาลาแซ่บ
เป็นตาไปเบิ่นอยู่เด้
อืมไม่แปดสิบบาท
อยากกินปะอ่ะซื้อให้น้องแน่ซื้อให้น้องแน่
ถ้าต้องเต้นทางฮูลูฮูลูก่อน
<laughs>
จะสิซื้อให้กินอะ เอาบ่เต้นกับบ่ซื้อเด้
เอาดาวซื้อให้น้องแน่
ทางช่างฮูรูฮูรูเลยช่างช่างฮูรูฮูรูเลยช่างช่างฮูรูฮูรู
เอาแบบไหน <laughs> เอาแบบไหนแบบไหน แปดสิบบาทเดี๋ยวให้เพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนห่อให้เพื่อนให้เพื่อนห่อให้ ให้เพื่อนห่อให้อันนี้เขาเคลือบอะไรอ่ะพี่
น้ำตาล
อ๋อเป็นน้ำตาล
ถ้าคือเอาอันนี้กับองุ่นกับสตรอเบอรี่
อ๋อน้องอยากกินนี่นี่เออ ขอบคุณครับเฮ้ยลองชิมเบิง
อืม
เฮ้ย
แซ่บอีหลีบอก
เจ้า
แซ่บ นี่ครับดูคนไม่กินของหวาน
ขอบคุณค่ะ
บ่อันนี้เขาก็กินอยู่
<laughs> ว่า เออ มันเป็นยังไงรสชาติ
ทั้งส้มทั้งหวาน
อ๋อสมกับหวานมาตัดกัน
อ๋อ
อ่านี่ หืมฉ่ำๆ
อุ้ยเป็นตาแสบเนาะเขาเอิ้นทางฮูลูบ่ หรือว่าแมนบ่เขาเอิ้นอีหยังนี่
<laughs>
กินให้เบิร์ดเดอร์แปดสิบ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับโอ้แสบข้างนอกครับคุณนี่
อืม
<laughs> แสบปะ
รังยำไม่เคยลืมเลือนคนลำไยไงน้ำยำใหญ่ยำใหญ่
เดี๋ยว น้ำใหญ่
<laughs> น้ำยำใหญ่เอาอันนึงค่ะ
อันนี้ครับน้ำลำไยแก้วละห้าสิบ
อุ้ยมันคือพ่นฟันได้นี่
อ๋อนี่เขาตักแบบสดๆเลยแล้วเอฟเฟกต์
อันข้างนอกนี่ก็หวานเกิน
กระจายมาก โอ้เฮ้ยแต่เย็นนะตรงนี้นะ
เอออุ้ยได้ลำไยจุกๆเลยแหม
เดินไปกินไปนี่ครับเขาใส่แบบนี้เลย
อุ้ยได้ลำไยจุกๆเลย
อันนี้อันนี้ของแท้ป่ะครับอุ้ย
ขอบคุณคะ
ขอบคุณครั่บ
กินทุเรียนแล้วมากินลำไยเลยบ่ล่ะ
อุ้ย กินทุเรียนหรือกินลำไยได้บ่
กินทุเรียนเหรอมากินลำไย กินได้
กินได้มันบ่แม่น
ลองกินเบิ้งเอาลองกินเบิ้ง
แซ่บบ่ล่ะเนาะเดี๋ยวลองสีน้ำหัวมันก่อน
แล้วแสบวะเนาะวะเนาะ
หลอกกินหรือเปล่าเนาะถามนี่คือหลอกกิน
อืม
แสบปะ
เจ้า
แสบ
อืมลำไยอร่อยมาก
แล้วดิเขาให้ลำไยจุกๆเลย
อืม
นี่นี่อันนี้ผมให้ดูนะเนี่ยเออแก้วละห้าสิบบาททุกคนใครว่าไม่แพงบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อย
อืม อืม
อืม
อืม
แซ่บปะ
แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ
เอาขึ้นน้ำมั้ง
ล่าสุดไม่ได้โดนน้ำแล้วกินแต่ลำไยเหรอ
อืม น้ำก็อร่อยอืมขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
มากินบางนา
จะซิมึงเนี่ย
ซิม อันนี้เขาเอิญซิมหรอกกินหลายหน่วยแล้วเขาเอิญกินเลยล่ะนี่
เอาเอาลองซิมึง มักบอลหนามัน
เฮ้ย บอกแล้ว
มัก มักเนื้อวะ
อืม
นี่กินพร้อมเนื้อมัน
อืม
กินยังกับเป็นตาแสบเนาะ
ถึกใจสายหวาน <laughs> สายหวานสายหวานขนมโตเกียว
มีอะไรนะคะเนี่ย
อันนี้เป็นไส้ครีม
ไส้ครีม ใบเตย เอาไส้ครีมกับใบเตย
ได้ค่ะ
ลุงเอาอันนี้ไหม
แล้วแต่เลยเอาเอาเอา
มันรวมได้ไหมคะ
ได้
เอาอันนี้แล้วก็สองอันใช่ชุดเท่าไหร่คะ
อ๋อ
สามสิบบาท
ชุดสามสิบบาท
ก็ถึงมาแค่หน่อยดีนะเนาะ
กินอย่างกับเป็นตะแสบดอกเนาะโอ้
<laughs>
บอกให้ลดหุ่นลดหุ่น
ลูกตัวเองบ่ได้
ฉันกับลดคือกันล่ะฉันกับบ่ได้กินดอกฉันซื้อไปดม
อ๋อกินไปล้มเหรอ
อืม
ล้มมันไม่ได้กินหรอก
เออดมเหมือนมาลองทองดมซื่อๆ
ว่า <laughs> ขอบคุณครับเฮ้ยมาซิมหน่อย
ขอบคุณค่ะ
อืม
กรอบมาก
ตายแหละท้อง
ตายแท้ท้องสิแตกบอกว่าอย่ากินหลายท้องไม่สิแตกบอกแล้ว
ตายแล้วต้องที่แตก ใครมาเที่ยวหัวหินนะห้ามพลาดเลย
ในอันนี้คือตลาดโต้รุ่งหัวหินค่ะทุกคนของกินเยอะมากทั้งของกินทั้งเสื้อผ้าเต็มเลย
อ่า เปิดทุกวันนะครับห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ